ทุกคนคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ตอนนี้เวลา 2 โมงเช้านะคะ 2 โมงกว่าๆ ไม่รู้ลูกชายจะไปโรงเรียนได้ไหมเนี่ย สงสัยต้องขับรถไปส่ง ฝนตกหนักเลย มันครึ้มมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะทุกคน เพิ่งจะมาลงเม็ดนี่แหละ ดูเมฆลอยปกคลุมบนหลังคาค่ะทุกคน ทั้งลมทั้งฝนตอนนี้ ช่วงนี้ฝนตกชุกค่ะ วันนี้อากาศไม่ดี รถคงจะติดตามท้องถนนเนาะ เมฆกำลังลอยค่ะทุกคน ก้อนเบ้อเร่อเลย แผ่นใหญ่หนาตึ๊บ กำลังลอยไปตามสายลมแหละ ลมพัดมาแล้วก็ ตรงไหนที่มันแบบหนาๆ ตึ๊บ มันก็จะฝนจะตกหนัก แล้วมันก็จะตกๆ หยุดๆ แล้วก็ตกอีก จะเป็นอย่างนี้ทั้งวันแหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ พยากรณ์อากาศเมืองอ๊อกแลนด์วันนี้ค่ะ